หล่อเกินคาดนี่หรือคือพ่อของพระเอกที่ดังที่สุดค่ะเรียกได้ว่าหากใครติดตามเรื่องราวของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จะทราบกันดีนะคะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นพระเอกหนุ่มเบอร์ต้นๆของวิกหมอชิตเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มมากความสามารถหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะแถมยังมีแฟนสาวที่มีชื่อเสียงด้วยเช่นเดียวกันอย่างสาวเบลล่ารานีแคมเปญนั่นเองค่ะวันนี้เราเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมสำหรับเรื่องราวของใครหลายคนที่อาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะว่าพ่อของหนุ่มเวียนั้นจะหน้าตาดีเหมือนตัวเขาหรือไม่แต่บอกได้เลยนะคะว่าหน้าตาดีกว่าอีกแล้วค่ะวันนี้เราเลยไม่พลาดพาทุกท่านมารับชมสำหรับภาพของคุณพ่อที่นอกจากจะเป็นคุณพ่อของพระเอกเบอร์ต้นๆช่อง7แล้วนะท่านยังเป็นเจ้าของสวนกว้างที่อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในทำเลงดงามติดสนามบินขอนแก่นมีต้นตาล9ต้นเป็นแลนด์มาร์คอีกด้วยและสำหรับพื้นที่ในสวนเหล่านี้นั้นทางด้านของพระเอกหนุ่มยังมีความตั้งใจจะกลับไปทำไร่ที่บ้านเกิดได้วาดฝันลงทุนวางแผนเขียนแบบตัวเองโดยมีคุณพ่อเป็นที่ปรึกษาให้ไปในแบบเกษตรทฤษฎีใหม่โครงการเกษตรแบบผสมผสานหวังให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะงานนี้จะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ